สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พยายามจะซูมให้เห็นเขายายเที่ยงนะคะ นู่นน่ะ ฤดูหนาวจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมองไม่ค่อยเห็นเขาสักเท่าไหร่นะคะ จะมีแต่หมอกค่ะ วันนี้เมย์อยู่ที่ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับที่ดินแปลงเล็กติดถนนสองด้าน แปลงนี้เลยค่ะ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินจะสูงกว่าถนน ห้าสิบ เซนนะคะ แปลงที่ทำความสะอาดนี่เลยค่ะ ถอยให้ดูอีกทีนะคะ ด้านที่ติดถนนทางสาธารณะตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะกว้าง สามสิบ เมตรโดยประมาณค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันถนนเป็นทางเป็นลูกรังบดอัดนะคะ ถนนกว้างค่ะ กว้างมากด้วย <laughs> หน้ากว้างตรงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็คือตรงนี้นะคะ ทิศตะวันตกฝั่งนี้ สามสิบ เมตรนะคะ ส่วนทิศใต้ค่ะ เป็นถนนซอย ตรงนั้นก็ ประมาณ เจ็ด เมตรเหมือนกันนะคะ กว้างเหมือนกันค่ะ ตรงนั้นจะเป็นถนนพระจำยอมอยู่ที่ประมาณหน้ากว้างตรงนั้น ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ไฟสองเฟสค่ะคุณผู้ชม โซนนี้ต้องเจาะบาดาลใช้เองนะคะ เพราะว่าไม่เห็นมีแท้งเก่า แต่ก็คงไม่ได้ใช้งานแล้วล่ะนั่นน่ะ ไม่ได้ใช้งานแล้วเจาะเองสะดวกกว่านะคะ การเดินทางถ้าเรามาจากปากช่องเราจะมาทางด้านทิศใต้ทางนี้ค่ะ ด้านในจะสูงกว่าด้านหน้าถนนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตรโดยประมาณค่ะ นี่ค่ะ ถนนพระจำยอมที่เมย์บอกนะคะ จริงๆค่อนข้างกว้างค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา ติดถนนสองด้านนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปลี่ยว ห่างจากสถานีอนามัยซับน้อยนะคะ เพียงแค่ สองกิโลครึ่งค่ะ ที่ทำการเทศบาลวังไทร สองจุดสอง กิโลค่ะ ถ้ามองไปด้านนู้น จริงๆจะเห็นวิวเขายายเที่ยง ด้านนู้นนะคะ เราต้องทำบ้านสองชั้นสำหรับแปลงนี้นะ ห่างโรงเรียนปากช่องสอง สี่กิโลครึ่งค่ะ ส่วนตลาดสดบ้านราชนะคะ ตรงนั้นเขาก็จะมีร้านสะดวกซื้อ ทุกค่ายเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> มีตลาดสดมีร้านสะดวกซื้อก็คือตรงนั้นข้าวของเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ จะห่างจากที่ดินแปลงนี้ เจ็ดกิโลครึ่ง ขับรถออกไปแป๊บเดียวค่ะ หรือว่าถ้าเราจะไปซื้ออาหารการกินใกล้ๆไปทางขวานี้ก็จะไป วังไทรก็แค่ สองกิโลนิดๆเท่านั้นเองค่ะ นั่นมีแตงโมจินตลามาด้วยนะ <laughs> มีรถกับข้าว มีรถขายของขายผลไม้วิ่งผ่านหน้าแปลงอยู่บ่อยๆนะคะ ที่ดินจะห่างจากถนนมิตรภาพ สิบสี่ กิโลค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม ก็เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะ ขนาดกำลังดีค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ติดถนนสองด้าน ฟรีค่าโอนค่ะ ลูกค้าจ่ายเน็ตๆเลย ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาคุณไปดูเส้นทางที่จะมาที่ดินแปลงนี้กันค่ะ การเดินทางนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่บนถนนเส้น สองสองสามห้า เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นปากช่องวังน้ำเขียวนะคะ ตรงนี้จุดนี้จะห่างจากแปลงที่ดินของเรา เจ็ดกิโลครึ่งค่ะ มีตลาดสด มีร้านสะดวกซื้อทุกค่ายเลยนะคะ เซเว่น มินิบิ๊กซี ซีเจ เอกภาพนะคะ เอกภาพนี่ของถูก มีร้านขายยา มีคลินิกรักษาสัตว์ ครบเลยค่ะ ตรงนี้จะห่างจากที่ดินของเราเพียงแค่ เจ็ดกิโลครึ่ง ก็ขับรถมาไม่ถึง สิบ นาทีค่ะคุณผู้ชม เราวิ่งบนถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราจะผ่านโรงเรียนปากช่องสองอยู่ซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม โรงเรียนปากช่องสองตรงนี้จะห่างจากที่ดินของเรา สี่กิโลครึ่งค่ะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นสามแยกนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็จะไปวังน้ำเขียว ก่อนจะถึงวังน้ำเขียวก็สามารถเลี้ยวเข้าสู่เขาใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ มีตลาดน้ำเขาใหญ่นะคะ แล้วก็เลี้ยวไปทาง The Crossworld เขาใหญ่ทางทอสคานาได้ค่ะ ตรงนี้เราจะตรงไปนะคะ ตรงไปเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเทศบาลวังไทร จากสามแยกตรงนี้ห่างจากที่ดินของเรา สามจุดเก้า กิโลค่ะ จากแยกลาดยางลงไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะค่ะ กว้างมากนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเป็นหินคลุกบดอัดค่ะ งบประมาณ ลาดยางก็คงต้องรอไปอีกนิดนะคะ แต่เป็นถนนที่กว้างค่ะ วิ่งสบาย ถึงแล้วค่ะ ขวามือนี่เลยนะคะคุณผู้ชมจะติดถนนสองด้านค่ะ ด้านหน้านี้จะเป็นทางสาธารณะนะคะ ส่วนด้านข้างนี้เป็นถนนพระจำยอมค่ะ